กลับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบจะเจอกับผมอีกครั้งนะครับเป็นประจำเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ อี พี ที่ หนึ่งพันเจ็ด นะครับนะหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมและชอบ สนใจองค์ไหนก็ลิงก์ล่างทักทายสอบถามราคามานะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ Line บริการครับ ลิงก์ Line ผมทิ้งไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็เข้าไป add Line ทักทายสอบถามราคามาเหมือนเดิมครับพี่ๆนะราคาแบ่งปัน ดูให้ชอบก่อนครับนะ ก็พิจารณาเอาถูกใจค่อยถามไถ่ราคามาเพราะว่าผมขายไม่ได้การันตีนะครับพี่ๆดูพิจารณาเอาดูให้ชอบก่อนก็ราคาแบบซื้อมาให้ไปนะครับ เหมือนแบบพี่ๆเดินซื้อเดินชม นะครับนะตามแผงจรแผงจรข้างทางประมาณนั้นเลยนะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เบอร์ใหญ่อะไรนักหนานะครับนะก็ประมาณซื้อมาให้ไปนะครับนะอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้ เป็นสายตรงนะครับนะเออก็เอาแค่ ซื้อมาให้ไปนะครับนะเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะขอขออนุญาตขออนุญาตพร้อมโอนนะพี่ๆนะก็ไม่ได้รับจองไม่มีเก็บไปทางขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็เป็นอีกก้าวย่างหนึ่งนะครับนะก็ เรียกว่า ไปเรื่อยๆนะครับนะเรียกว่าข้ามพันแล้วนะครับนะก็กราบขอบคุณอย่างพี่ๆทุกท่านอย่างสูงนะครับนะที่ติดตามเป็นกำลังใจเรื่อยมานะครับนะเอาวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะมาเริ่มกัน รับชมนะครับนะกันเลยแล้วกันนะครับนะ นะครับนะเรามาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่า เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ๆนะองค์นี้เป็น เรียกว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์อกครุฑนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้ก็เจ้าของเดิมอาจจะเลี่ยมใช้อยู่ในตลับนะครับพี่นะแต่ว่าพระก็เรียกว่า สวยสมบูรณ์นะพี่ๆนะไม่มีหักชำรุดหักซ่อมนะอาจจะมีคราบ ที่เรียกว่าคราบ เอ่อ คราบเหงื่อคราบไข่ คราบตังอิ้วนะครับนะที่ว่าอยู่ในตลับนะครับนะนี่ เนี่ยพี่ๆดูนี่จะเป็นไตเลยนะครับนะ แต่ว่าพี่ๆดูเอาว่าจะใช่ ถึงยุคหรือเปล่าที่ว่าเป็นยุคไหนนะพี่ๆนะถือว่า เนื้อพระนี่ก็มีความจัดจ้านอยู่พอสมควรนะองค์พระค่อนข้างสมบูรณ์ดูพี่ๆ บิดเบี้ยวเป็นธรรมชาตินะครับมีรอยกดพิมพ์ด้านหลังนะครับเนื้อรอยหนอนด้นครับนะนี่องค์พระค่อนข้างสมบูรณ์ครับนะคราบตังอิ้วขึ้นผิวนะครับนะดูครับพี่ๆดูมาชมดูใกล้ๆนะครับสำหรับองค์นี้ นี่ฮะดูฮะ เนื้อจะมีมวลสารดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะ อย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นศูนย์เก้าแต่ว่าถ้าเป็นศูนย์เก้าก็คือเป็นศูนย์เก้าที่ลงกุหรือว่าเนื้อจัดจ้านมากนะครับนะ จริงๆอาจจะผมในใจผมหวังกตี ถึงกลุถึงยุคถึงบางขุนพรหมเลยนะเออแต่พี่ๆก็พิจารณาเอานะครับนะดูฮะ สภาพพระองค์พระค่อนข้างสวยงามนะครับนะนี่ ดูครับพิมพ์อกครุฑนะพี่ๆนะก็จะมีอกครุฑเล็กอุด พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะเออเอกลักษณ์ของอกครุฑเลยนะครับนะนี่เส้นซุ้มแล้วก็เศียรจะเป็นเศียรแบบเศียรบาทนำนะแล้วก็จะมีคล้ายๆมีหูอก นะครับนะแล้วก็ฐานสามชั้นจะค่อนข้างหนานะครับนะเออ เนี่ยเส้นซุ้มจะไม่มีเส้นซุ้มด้านล่างนะจะมีแค่บล็อกพิมพ์แค่นี้เองนะครับนะอันนี้คือขอบบล็อกพิมพ์นะพี่ๆนะอาจจะติดปัดเขาเรียกว่าตัดปีกว้างหน่อยแต่จริงๆอ่ะขอบซุ้มจะมีแค่นี้เองเส้นมาแค่นี้นะครับนะเส้นซุ้มของพิมพ์อกครุฑนะครับนะเห็นไหม ลักษณะอกครุฑนะผมต้องสังเกตดูนะ จืดจะทางอืดเนี่ยประมาณนี้นะพี่ๆนะดูฮะ มาชมอีกทีนะครับเนื้อหาใกล้ๆนะครับนะพี่ๆดู นี่ฮะ ก็ อาจจะผิว โดนสัมผัสนิดนึงทำให้ไม่ถึงกับช้ำนะพี่นะเนี่ยดูพี่ๆดูเนื้อโอ้โหคราบ น้ำมันตังอิ้วอะไรพวกนี้นะครับนะผ้ามันจะอบความร้อนทำในกลุ่แล้วก็อาจจะมาอยู่ ในตลับนะครับนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยขออนุญาตดูนะครับนะ เนี่ยดูเนื้อในจัดจ้านนะพี่นะ เนี่ยฮะ ครับเพราะว่าลึกๆเนี่ยผมก็ ก็ดูอาจจะตีเป็นถึงถึงกลุ่ถึงบางถึงยุคถึงบางพรมเลยก็เป็นไปได้นะเนี่ยพี่ๆดู เนี่ยเนี่ย อาจจะเป็นคราบสีผึ้งคราบ อยู่บางทีเขาเลี่ยมใช้อาจจะอยู่ในตลับนะพี่นะอาจจะมีคราบเนี่ย เนี่ยดูพี่คราบธรรมชาตินะ เนี่ยดูฮะ ดูฮะนี่ ดูด้านหลังนะพี่นะดูฮะนี่ มีเม็ดดำนะครับนะนี่มวลสารเป็นไตเป็นก้อนเลย นี่ฮะดูฮะ เนี่ยเป็นสังขยากระแจะโอ้โหนะองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะเรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ โอ้โหเนื้อหา สุดจัดและสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับนะสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เอ่อ อกอกครุฑนะครับนะเออเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟ ดวงหนึ่งด้านบนนะครับเผื่อ รู้สึกมันจะสะท้อนนะครับนะทำให้เราเห็นโครงสร้างพิมพ์น้อยไปหน่อยนะครับนะดูฮะนี่อาจจะจ้าไปหน่อยนะเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันจ้าหรือเปล่านะครับผมลองปิดไฟดวงนึงแล้วนะครับนะ เนี่ยก็จะเหลือแต่ไฟส่องพระนะครับปกติก็ไม่ได้เปิดไฟดวงนั้นหรอกแต่ว่าเนี่ย พอดีลืมปิดนะครับนะนี่ นะครับดูอีกทีนะพี่นะนี่สมเด็จพิมพ์อกครุฑนะครับนะบางลมนะพี่นะเอาชอบใจ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะนี่ นี่ฮะนี่ฮะดูฮะ โอ้โหนะสมบูรณ์จริงนะพี่นะเอาโอเคประมาณนี้นะครับนะองค์แรก องค์ต่อมาครับเป็น พระชัยนะครับนะองค์นี้เป็นเกจิสายใต้นะครับนะเขาเรียกว่าพระชัยหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับนะ วัดป่าหวายหรือดอนหวายเนี่ยพี่นะน่าจะทางใต้ไม่แน่ใจว่าเป็นสุราษฎร์หรือเปล่าพี่นะองค์นี้สันนิษฐานว่าผมว่าน่าจะเป็นเออเขาจะมีพิมพ์ รู้สึกว่าหลักๆก็จะเรียกว่าพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับนะถ้าจะเป็นนิยมก็น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะดูฮะลักษณะเกศเนี่ย เนี่ยครับนะดูดูยันนะครับนะ เนี่ยฮะดูว่ายันผมว่าองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะแล้วเนื้อเนี่ย เอกลักษณ์ของเกจิสายใต้เลยเขาจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับโลหะจะผสมเยอะแล้วเนื้อจะมีเขาเรียกว่าย่นย่นเป็นสำริดก็มีนะครับนะมีหลายโซนเนื้อนะครับนะแล้วเนื้อเนี่ยจะเป็นใหญ่ๆก็มีบางองค์นะครับนะ ผิวโอ้โหนะเนี่ย ดูฮะเอกลักษณ์ของหลักๆนะครับนะของเกจิสายใต้เนี่ยพี่ๆดู นะครับนะ เป็นเขาเรียกว่าหวงแหนมากนะครับนะและและค่อนข้างหายากนะเนี่ยพี่ๆดูเอกลักษณ์นะครับนะ พระชัยหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับนะเออ เนี่ยทางใต้นะพี่ๆนะพระเป็นพระหล่อช่อนะพี่ๆนะเราจะเห็นว่า มีช่อชนวนชัดเจนนะครับนะพี่ๆเห็นไหมตรงเนี้ย ช่อชนวนนะครับนะพี่ๆดูนะ พระนี่ลักษณะของเกจิสายใต้เลยนะครับนะก็จะเป็นพี่ๆลองดูเนี่ยองค์พระเนี่ยอาจจะใช้มาหน่อยนะพี่นะแต่ว่ามีขี้เบ้าเดิมๆเลยแล้วมีรอยย่นมีพี่ดู นะครับผิวอาจจะไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระเขาใช้มานะพี่นะดูฮะคราบไข่คราบเหงื่อนะครับนะดูฮะผิวจะเป็นผดเป็นใยนะครับนะเป็นเป็นย่นๆนะครับนะพี่ดูหลวงพ่อสุดนะครับนะพระชัยหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับนะนี่ ดูฮะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะดูฮะ เนี่ยดูฮะจะเป็นยัน ดูฮะเนี่ยพี่ดู โอ้โหนะครับนะเนื้อเนื้อหา ดูยันนะพี่นะเนี่ยอาจจะใช้หน่อยแต่ว่าไม่ถึงก็สึกเยอะนะพี่นะเห็นไหมเนื้อไหมเห็นเนื้อพี่ๆไหมมันจะดูดูเนี่ยเนี่ยจะมีความย่นอย่างนี้นะพี่ๆนะเอกลักษณ์ของเกจินะครับสายใต้นะครับโดยรวมๆเนี่ยฮะดูครับพี่ๆดู เนี่ยใต้ฐานก็จะเห็นช่อชนวนพี่ๆเห็นไหมตรงเนี้ยนี่คือช่อชนวนนะพี่นะเออพระหล่อช่อช่อชนวนชัดเจนเลย เนี่ยเขาจะหักมานะหักมาบางทีก็รอยเนี่ยจะเข้าไปในเนื้อนะครับนะบางองค์เราจะเห็นแท่งตะไบแต่องค์เนี้ยคือหักช่อเดิมๆเลยเห็นชัดเจนว่าพระหล่อช่อนะครับนะพี่ๆเห็นไหมเออ เนี่ยถ้าองค์เนี้ยโอ้โหนะ ดูฮะ แบบถ้าไม่เคลอะหน่อยนะผมว่าองค์นี้ คลาสสิกอีกองค์หนึ่งนะครับนะนะ พระชัยหลวงพ่อสุดวัดดอนหวายนะครับนะไม่รู้ผมเรียกชื่อท่านเรียกชื่อวัดถูกหรือเปล่านะพี่นะดูฮะผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนี่ย ถ้าพิมพ์เล็กหรืออะไรพิมพ์กลางเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเคยเห็นแบบปากมันจะจู๋ๆหน่อยองค์เล็กๆหน่อยนะครับแต่องค์นี้นะค่อนข้างจะ ผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่แหละเพราะว่าองค์พระจะค่อนข้างใหญ่กว่าพิมพ์ที่ผมเคยเห็นเอ่อขนาดพิมพ์กลางพิมพ์เล็กเคยเห็นนะครับนะไซส์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับนะดูฮะนี่ขนาดกล้องนะพี่ๆนะเดี๋ยว เนี่ยวางให้พี่ๆดูนะครับนะนี่ฮะ แล้วเนื้อหานะพี่ๆนะดูเนื้อหาเนี่ย โอ้โหนะพี่ๆดูดูอีกทีนึงเนื้อจะเป็นย่นนะครับคือเป็นโลหะผสมทองเหลืองมีอาจจะ มีแร่เงินแร่ดีบุกอะไรพวกเนี้ย หลายๆอย่างเข้าไปนะครับนะทีนี้โลหะกันจะมีการเรียกว่าผสมกันเนื้อจะเป็นใหญ่ๆเป็น ย่นๆนะครับนะนี่ นะครับพระชัยหลวงพ่อสุดพี่ๆดูดูอีกทีนึงนะครับนะเอา ถ้าชอบใจก็ให้ไวหน่อยนะพี่ๆนะ กลิ้งกลางเข้ามานะครับนะไม่ว่ากันบางทีหลายท่านเลยอาจจะ ไม่ทันก็อย่าว่ากันนะพี่ๆนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทุกวันแล้วกันนะครับนะวันนี้ไม่ทันวันหน้าอาจจะเจอของชอบนะครับนะที่ว่าเพราะว่าพระเรื่องเจ้าของอยู่แล้วนะครับพี่ๆนะเออก็เบื้องต้นก็พิจารณานะครับนะ ดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามถ่ายราคามานะครับนะเพราะว่าผมขายจบนะครับนะผมขายไม่ได้การันตีนะพี่ๆนะเข้าใจตรงกันนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะผมมาจะเจอพี่ๆ แทบทุกวันนะครับนะ นะครับนะเรียกว่าผมออกสนามทุกวันนะครับนะแทบไม่มีวันหยุดนะครับนะ ไม่มีนักขัตฤกษ์อะไรสักอย่างนะครับนะแต่ว่าบางทีอาจจะติดธุระอะไรหลายอย่างมีอุบิเหตุนิดนึงบางทีอาจจะไม่ได้มานะครับช่วงหลังอาจจะ มีมีขาดขาดหายหายไปบ้างแต่ว่าพยายามนะครับนะพยายามนะครับนะก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับนะให้พี่ๆได้ เรียกว่าเป็นตัวเลือกนะครับนะให้พี่ๆมารับชมแล้วกันนะครับนะก็จะพยายามหาของสวยๆมานำเสนอพี่ๆเป็นประจำนะครับนะฝากไว้ในอ้อมกดอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับนะเอาโอเคประมาณนี้องค์ต่อมาครับเป็นอีกเกจิหนึ่งท่านเป็นสายใต้นะครับนะสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะพี่ๆนะองค์นี้พิมพ์ใหญ่เลย เนี่ยเนี่ยพี่ๆดูอย่างอย่างตัวอย่างที่ผมพูดยกมากล่าวถึงเมื่อกี้นะพี่ๆนะเราจะเห็นได้ว่าเกจิสายใต้เขาจะเป็นเกจิที่ว่าเล่นแร่แปรธาตุบางองค์เนี่ยสวยๆอย่างองค์นี้นะครับนะจะขึ้นผิวพลายเงินเลยเขาเรียกว่าพลายเงินคลุมทั้งองค์เลยนะครับนะนี่จะไม่เห็นรอยแตงใบเพราะว่าพระจะเป็น บล็อกประกบนะครับนะจะเห็นหุ่นเทียนพี่ๆเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ช่อชนวนอยู่ด้านล่างนะองค์นี้คือว่าเป็นองค์ที่ค่อนข้างสวยนะครับนะผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างเดิมพี่ๆดูสังกัจจายหลวงพ่อสิทธิ์พ่อดิษฐ์วัดปากสระนะพี่ๆนะดูว่า ลักษณะเนี่ยครับนะเป็นเอกลักษณ์ของเกจิสายใต้นะครับนะนี่ นะครับเรียกว่าหลายๆเกจิแล้วกันนะครับสายใต้จะประมาณนี้นะพี่นะองค์นี้ค่อนข้างสวยอย่างที่ผมบอกกล่าวนะคือเขาต้องเรียกว่า พลายเงินคลุมนะครับนะพลายเงินคลุมทั้งองค์เลยเนี่ยพอหล่อเสร็จช่างก็จะมีการแต่งตะไบข้าง เอ่อรอยประกบหุ่นเทียนแม่พิมพ์พี่ๆเห็นไหมเนี่ยรอยประกบหุ่นเทียนนะครับนะ นี่ครับรอยประกบหุ่นเทียนก็แต่งตะไบนี่พี่เห็นไหมรอยผดรอยอะไรพวกนี้นะครับนะช่างก็จะแต่งหุ่นเทียน ด้านล่างก็จะเป็นช่อชนวนตรงนี้พี่ๆเห็นไหมเนี่ยช่อชนวน นะครับช่อชนวนนะครับแล้วก็ตะเข็บหุ่นเทียนช่างก็จะแต่งตะไบนะองค์นี้ถือว่าค่อนข้าง สวยนะครับนะผิวจะพลายคลุมเดิมๆเลยนะครับนะคือเรียกว่าโดนเหงื่อโดนน้ำมือน้อยนะครับนะพระก็เลยยังค่อนข้างเดิมนะครับนะนี่ นะครับสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะพี่ๆนะนี่ เป็นอีกเกจิท่านหนึ่งนะครับเกจิสายใต้ท่านหนึ่งที่ว่า เป็นที่กล่าวขานนะครับนะ แล้วก็สอแสวงหาแก่ สอแสวงหาแสวงหานะครับนะสำหรับผู้ศรัทธานิยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาหลายๆนะครับท่านนะครับนะเออนี่ครับ สังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับนะอ้าวโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่นรุ่นเสาห้านะพี่ๆนะองค์นี้สภาพเดิมเลยคือเขาเลี่ยมเดิมๆเลยวินเทจเดิมๆนะผมขออนุญาตไม่ได้แกะเลี่ยมนะพี่นะเพราะว่า พระไม่รู้ว่าจะมีราคาแพงหรือเปล่าแต่ว่าผมชอบความเดิมนะวินเทจพี่ๆเห็นไหมเนี่ยผิวเนี่ยน้ำทองเดิมๆเลยนะครับนะพระชัยเสาห้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะราคาก็เอาแบบ พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับนะบางองค์ก็อาจจะมี มีแพงมั่งถูกมั่งนะครับนะเออก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ คุยกันต่อรองกันได้นะครับสำหรับองค์ที่ว่าผมเปิดไปนะครับนะเออเอาแบบพี่รับได้ผมรับได้นะครับนะเออพระผมไม่ได้แพงอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ถูกอย่างที่หวังนะครับนะเออก็ประมาณนั้นนะครับนะบางทีก็เหมือนจะได้ฟรีนะครับไม่อยากจะพูดว่าได้ฟรีนะเพราะว่าพระทุกองค์ของผมมีทุนเพราะว่าผมเเช่าหาไม่ได้หิ้วใครส่วนมากนะครับนะเรียกว่าแทบทุกองค์เลยครับเท่าที่ผมลงพระมาเนี่ยแทบจะไม่มีเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะเรียกว่าเช่าผมเดินสนามเนี่ยคือผมก็เช่าจบเหมือนกันนะครับนะเช่ามานำเสนอพี่ๆนะครับนะ ผมก็มาลงนะครับนะถ้าองค์ไหนก็ยังติดมือเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือติดมือนะครับนะผมก็จะเอาไป เล่ในสนามวางปล่อยหาทุนมาหมุนเช่าองค์ใหม่นะครับนะก็อาจจะ มีขาดทุนมั่งอะไรนะครับนะก็อยู่ที่ว่าพี่ๆนี่แหละถ้าได้ช่วย ได้นิดได้น้อยนะครับนะพอมีกำไรก็ได้ค่าน้ำปงน้ำปลานะครับนะที่เหลือก็อาจจะไปหมุนเช่าองค์ใหม่มานำเสนอพี่ๆเรื่อยๆนะครับนะนี่นะครับ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่ๆนะรู้สึกว่าเขาจะเขียนว่าเนี่ยรุ่นเสาห้านะหลวงพ่อทบนะครับนะนี่ด้านข้างจะเขียนว่าเสาห้านะครับนั้น เนี่ยวัดชนแดน เนี่ยเสาห้านะครับนะผิวน้ำทองเดิมๆเลยพี่นะขออนุญาตไม่แกะนะพี่นะเพราะว่าพระค่อนข้างสวยนะครับนะเนี่ย อาจจะไม่ได้แพงหรอกพระบางอย่างแต่ว่า ขออนุญาตไว้แบบความเดิมนะองค์พระนะครับนะเนี่ย หาพระเดิมๆสวยๆนะครับนะถึงจะไม่แพงแต่ว่าเหมาะแก่การเก็บนะบางอย่างนะครับนะพี่ๆเห็นไหม นะรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะอุดกลิ่งนะพี่ๆนะเออ รู้สึกจะอุดกลิ่งนะครับนะนี่ ผิวเดิมๆเลยเอา สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทักทายเข้ามานะครับนะหรือว่าพี่ๆศรัทธานะครับนะที่ชอบนะครับนะในบรรดาพระเครื่ององค์ต่อมาครับเป็น พระพิมพ์เขาเรียกว่าพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับนะแต่ว่าเป็นองค์นดผงนะเนี่ยดูพี่ๆดูเป็นผงนะผงล้วนเป็นผงพุทธคุณนะพี่นะเนี่ยเลี่ยมเดิมๆเลย ผิวแบบเนื้อแบบแห้งๆเลยบางท่านอาจจะพอได้ทราบหรือว่าไม่ทราบก็ไม่แต่ว่าผมมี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 ที่ที่ว่าจะพอตีเข้าอยู่นะครับนะผมว่าอาจจะเป็น หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะหรือว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับนะจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะเพราะว่าท่านรู้สึกว่าผมเคยเคยได้อ่านอะไรสักอย่างคร่อมนะครับนะเกี่ยวกับ หนังสืออะไรสักอย่างนะครับนะว่าท่านอะ เคยเคยมีข้อมูลอยู่ว่าท่านนะเป็นเป็นมีมีสร้างพระรุ่นเอ่อเนื้อผงเนี่ยเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงอย่างนี้ด้วยนะครับนะเป็นเนื้อผงนะครับนะนี่ผมก็ว่าอาจจะเป็นของท่านหรือเปล่านะพี่ๆดูนะเป็นเนื้อผงนะครับนะอ่าลักษณะเป็นผงล้วนพี่ๆเห็นไหมเนี่ย เนื้อผงเลยนะครับนะ เนี่ย เนื้อจะไม่แกร่งเหมือนแบบกรุทับข้าวนะพี่ๆพี่ๆที่ดูเนื้อผงอาจจะเข้าใจว่ากรุทับข้าวเนี่ยจะเป็นเนื้อโซนแบบพระเนื้อสมเด็จนะครับนะแต่ว่าองค์นี้จะแก่ผงนะพี่ๆดูผมว่าไม่น่าจะใช่อาจอาจจะไม่ใช่ทับข้าวนะอาจจะเป็นหลวง ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหรือเปล่านะพี่ๆนะเห็นไหมเนี่ยเนื้อจะออกแบบโอ้โหพี่ๆเห็นไหมถ้าทับข้าวเนี่ยเนื้อจะออก เอ่อเรียกว่าเนื้อจะเนี่ยจะเนื้อโซนสมเด็จเนื้อ ไปทางเอ่อวัดระฆังหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะถ้าเป็นกรุทับข้าวนะแต่องค์เนี่ยผมดูเนี่ยเป็นพิมพ์เพราะว่าหลวงปู่เผือกท่านก็จะนำ พิมพ์หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนี่ยมาล้อพิมพ์มากดทำสร้างพระเนื้อผงของท่านเหมือนกันนะครับพี่ดูนะครับคือเขาเลี่ยมเดิมนะครับด้านเลี่ยมเก็บไว้แบบหิ้งๆเลยพี่ๆเห็นไหมเปิดหน้าหลังพี่ๆอันนี้คือคราบคราบเก่านะพระที่เก็บไว้เนี่ยจะมีคราบเอ่อน้ำตาลพวกเนี้ยเก็บผิวหิ้งๆนะว่าพระอาจจะโดน อากาศโดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ยแล้วคราบ นะครับพระทำปฏิกิริยากับเนื้อผงนะครับเนื้อพระเนี่ยจะทำให้เกิดคราบน้ำตาลเพราะว่าบางพระในในเนื้อผงบางทีอาจจะมีคราบน้ำมันตังอิ้วอะไรพวกนี้ผุดขึ้นผิวด้วยนะครับนะแต่ว่าอาจจะมีเปิดสึกหน้าหน่อยนิดนึงนะครับตามผิวเนี่ยแต่ไม่เยอะนะพี่นะเราจะพอเห็นเข้าโครงอยู่นะครับนะนี่เห็นไหมยังค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับนะแต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์พระเบื้องต้นเนี่ยพิจารณาดูแล้วอาจจะไม่มีชำรุดกระเทาะหักซ่อมหรอกแต่ว่าอาจจะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังผิวเปิดนิดนึงนะครับนะนี่แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างอยู่สมบูรณ์อยู่พอสมควรนะครับนะเออนอกจากผิวก็นอกนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะนะครับ เอ่อหลวงพ่อโตพิมพ์หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนื้อผงนะพี่ๆนะอาจจะเป็นหลวงพ่อเผือกหรือเปล่าจะใช่ไม่ใช่พี่ๆลองพิจารณาดูเอานะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับนะอ้าวโอเคผ่านไปองค์ต่อมาครับเป็นเอ่อขุนแผนผงพลายกุมารหลวงพ่อทิมนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่ๆนะเนี่ย จะเป็นเนื้อขาวนะพี่ๆนะเราลองสังเกตดูอะ เนี่ยพระองค์นี้ก็คือมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่า สีผึ้งนะครับนะสีผึ้งเขียวขึ้นผิวนะผุดเพราะว่า เกิดจาก สีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งนะเพราะว่าหลวงพ่อทาบกับหลวงพ่อทิมเนี่ยท่านเขาเรียกว่าเป็นสหายเป็นเกลอเป็นเสี่ยวกันนะเออถ้าภาษาบ้านเราทางอีสานเขาเรียกว่าเป็นเสี่ยวเป็นเกลอกันหรือว่าทางที่ว่า ทางธรรมที่เขาพูดกันเขาเรียกว่าสหธรรมิกอ่าผมไม่ไม่ไม่ทราบว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะเขาเรียกว่าสหายสหธรรมิกคือเกลอแบบรู้จักกันนะไปมาหาสู่กันบางทีก็มี เอ่อพระหลวงพ่อทิมก็จะมีมวลสารของปู่เผือกเอ้ยขออภัยครับมีหลวงพ่อทาบนะครับพระหลวงพ่อทาบก็จะมีมวลสารของหลวงพ่อทิมนะนะพระแล้วพระหลายๆรุ่นนะหลวงพ่อเผือกเออหลวงพ่อทิมก็ไปปลุกเสกของหลวงพ่อทาบหลวงพ่อทาบก็ช่วยปลุกเสกของหลวงพ่อทิมประมาณนั้นนะครับนะก็เรียกว่าได้หลวงพ่อทาบก็เหมือนได้หลวงพ่อทิมได้พระหลวงพ่อทิมก็เหมือนได้พุทธคุณของหลวงพ่อทาบเช่นกัน อย่างไรอย่างนั้นจริงๆนะครับนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมพระหลายๆองค์เราจะเห็นว่าจะมีสีผึ้งคือเขียวเขาเรียกว่าคราบ สีผึ้งนะครับขึ้นผิวของพระผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับนะนั่นก็เกิดจากการมีส่วนผสมของสีผึ้งหลวงพ่อเฒ่านั่นเองนะครับนะก็เรียกว่าสีผึ้งเบอร์หนึ่งแทบเรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับนะเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับนะองค์นี้ก็เป็นขุนแผนผงพลายกุมารเล็กหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะเห็นไหม สภาพใช้หน่อยนะครับนะเนื้อขาวนะครับนะดูคราบต่างอิ้วขึ้นผิวพี่ดูนะครับนะนี่ พระนี่ก็ถือว่าค่อนข้างอย่างสมบูรณ์สวยเด้งๆเลยนะพี่นะดูขอบข้างนะครับนะนี่ ขอบจะมีเสี้ยนบล็อกกดพิมพ์พี่ๆเห็นไหมเนี่ยมีรอยเสี้ยน นะครับ แต่ว่าพระก็ดีว่ายังได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะไม่มีกระเทาะหักนะครับนะอาจจะผิวอาจจะน้ำมันสีผึ้งเนี่ย จะผุดขึ้นผิวแค่นั้นเองพี่ๆเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมข้างๆจะมีรอยขอบเสี้ยนก็คือน่าจะเกิดจากเขาว่าเป็นบล็อกแล้วนะครับกดพิมพ์เข้าไปขอบข้างจะเป็นรอยกดพิมพ์บล็อกนะครับนะเกี่ยวกับบล็อกนะครับรอยเสี้ยนบล็อกเนี่ยขอบขอบจะเป็นปิ้นเลยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเส้นแตกพี่ๆเห็นไหมเส้นเนี่ยตรงนี้จะมีแตกซ้อนนะครับนะนี่เส้นต่อซ้อนนะครับนะยันห้านะยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมเลยนะครับนะนี่ นะครับ ขุนแผนผงพลายกุมารเล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หรือว่าวัดไร่บาลีเดิมนั่นเองนะพี่ๆนะอ้าวโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญแมงกะบี้ไม่ทราบว่าผมถูกพูดถูกหรือเปล่านะครับนะเหรียญ ก้นแมงสาบหรือก้น แมงแมงกระดาแมงดาหรือแมงกะบี้สักอย่างเนี่ยพี่นะเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ นะครับนะพี่ๆดู นะครับรู้สึกว่าเหรียญรุ่นเนี้ยผมเดินในสนามรู้สึกว่าเท่าที่เคยเห็นครับนะ จากการดูอะ พระที่ว่าเท่าที่เคยเห็นพบมานะผมว่าองค์พระน่ะรู้สึกจะมีความ หนาเออไม่ใช่หนาพี่ๆเรียกว่าพระจะมีความใหญ่กว่าองค์นี้ประมาณนึงนะเออ แล้วโลหะจะไม่จัดดูพี่ๆลักษณะทองแดงอะเท่าที่ผมเจอมานะเนื้อจะไม่ทองแดงจะไม่เก่าถึงขนาดนี้อันนี้คือผมในสายตาผมผมว่าถึงยุคเลยแล้วพระยุคเก่าพี่ๆลองสังเกตดูเหรียญพระเหรียญเนี่ยเวลาเขาปั๊มเนี่ยขอบมันจะกระด้งเขาเรียกว่าขอบกระด้งเลยคือปั๊มแล้วคือวิวัฒนาการเรื่องเทคนิคเทคช่างเนี่ยคือเขาปั๊มเนี่ย มันจะยังไม่ค่อย ทันสมัยเท่าไหร่นะขอบเราสังเกตว่าเหรียญหลายๆกิจิ ไม่ว่าจะเป็นผู้เผือกเดิมก็มีนะครับนะเหรียญเออ พวกกันอะไรพวกเนี้ยนะครับนะเออ ปูเอี่ยมอะไรหลายๆกิจินะครับนะยุคเก่าๆนะครับนะก็จะมีขอบกระด้งขึ้นมาพอปั๊มเสร็จเนี่ย ช่างเขาจะแต่งตะไบนะก็คือเขาแต่ง เอาตะไบเนี่ยแทงแทงขัดเสี้ยนพวกนี้นะเพราะว่าเพื่อเป็นการลบเหลี่ยมนะเวลาลูกศิษย์ลูกหาได้ไปบางทีห้อยใช้อาจจะบาดได้นะพี่ๆเราจะเห็นว่ากิจิยุคเก่าอ่ะบางทีจะมีเสี้ยนเออแล้วก็ยางยาง หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเออเนี่ยก็มีนะครับนะเนี่ยเออมีเหมือนกันนะพี่ๆนะเนี่ยจะประมาณนั้นพี่ๆดูโลหะทองแดงเนี่ย เก่าพี่ๆดูเนี่ยเหรียญตรงเนี้ยคือโลหะอายุได้นะครับพูดง่ายๆคือโลหะได้ด้วยแล้วก็ผิวพรรณธรรมชาติพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ๆดูมามาดูนะพี่ๆนะดูใกล้ๆดูนะครับนี่พี่ๆเห็นไหม โลหะได้นะแล้วผิวอาจจะ ตะกันเหงื่อพี่ๆเข้าใจนะพระเขาใช้บางทีเนี่ยพวกเนี้ย พระอาจจะอยู่ในตลับหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะขึ้นตะกันขึ้นเหงื่อคราบเหงื่อเกาะนะพี่ๆนะอันนี้คือเดิมๆเลยเนี่ยผมได้มาอย่างนี้ก็ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างเลยพี่ๆเด้อ เนี่ยพี่เห็นไหมตะกันขึ้นผิวนะครับได้เห็นไหมตะกันเหงื่อตะกันไคเนี่ยแล้วเหรียญเนี่ยดูหักขอบ มีมิตินะครับเราเรียกว่าพระนี่มีมิติเท่าที่ผม เดินสนามเนี่ยว่าองค์นี้เนี่ย โอ้ยมีเสน่ห์กว่าหลายๆองค์นะครับนะผมลองผมลองลอง ชมและเปรียบเทียบดูนะองค์นี้ก็คือมันมีโลหะความแบบธรรมชาตินะครับนะเออ รู้สึกว่าผมเท่าที่เคยหยิบส่องมาหลายๆองค์อ่ะ จะมีความเรียกว่าใหญ่กว่านี้เยอะนะนะ บางองค์อ่ะก็เนี่ยพระรุ่นนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับพระรุ่นที่ว่าผมเคยเหรียญอื่นๆนะผมก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่มันไม่มีมิตินะครับนะองค์นี้เห็นไหมจะมีมิตินะครับนะถึงจะไม่ชัดแต่มีมิติแล้วเหรียญพี่ๆเห็นไหมเหรียญจะมีเอ่อเขาเรียกว่าโลหะทองแดงเก่า เนี่ยพี่ๆเห็นไหม แล้วขอบเนี่ยปิ้นๆนะครับนะดูฮะดูธรรมชาตินะผมอาจจะไม่เก่งเรื่องพิมพ์ทรงเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่พอผมพยายามอ่านธรรมชาตินะพี่นะในเนื้อหาใน วิธีการสร้างบางทีอาจจะไม่ทราบเท่าไหร่นะนะนี่พี่ๆเห็นไหม ขอบตัดเนี่ยจะเป็นขอบตัดแบบหยาบๆแบบขอบตัดพระ เชิงช่างแบบโบราณไม่ไม่ไม่ถึงกับล้ำสมัยเท่าไหร่นะครับนะคือยุคประมาณก่อนปีสองพันแบบปีสองสี่นะสองพันสี่ร้อยประมาณนั้นนะพี่ๆนะเออเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมขอบตัดเนี่ยขอบตัดแบบขอบตัดโบราณนะพี่ๆนะเห็นไหมแล้วขอบดูดูพี่ๆดูผิวโลหะเห็นไหมขอบมันจะปิ้นปิ้นพี่เห็นไหมเนี่ยขอบเวลาเขาตัดบางทีอ่ะขอบมันจะปิ้นปิ้นปิ้นนะครับนะเออเนี่ยเห็นไหมแล้วช่างก็จะแต่งตะไบพี่เห็นไหมเนี่ยขอบตะไบ แต่แต่งตะไบเห็นไหมแล้วโลหะพี่ดู เออนะเนี่ยผมถึงว่าว่าเหรียญเนี่ยเท่าที่ว่าผมเดินสนามเนี่ยเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญแรกเลยที่ว่า ไม่เหมือนที่ว่าผมเคยได้หยิบส่องมาก่อนๆนะครับนะครับผมพูดได้อย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าผมขายไม่ได้การันตีนะครับนะ ซื้อมาใครไปนะครับนะเข้าใจนะพี่ๆนะผมอันนี้เป็นความเขาเรียกว่า รู้สึกนะครับนะเอาเป็นว่าเหมือนแบบจับพลังของผมแล้วกันนะครับนะเออเนี่ยประมาณพูดแบบผมคำเนี่ยแต่ว่าผมก็มีจุดในการพิจารณาอาจจะผิดมั่งถูกมั่งนะครับพี่ๆนะก็ก็รับฟังแล้วก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับนะเอาโอเคประมาณนี้มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับนะเป็นเรียกว่ารูปถ่ายนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะพี่นะเป็นรูป สองหน้านะครับนะองค์นี้ก็น่าจะเป็นเอ่ออีกเกจินึงนะลูกหรือว่าเป็นลูกศิษย์ท่านหรือเปล่านะครับนะรูปด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสวงนะพี่นะองค์นี้ครับดูฮะ รูปเนี่ยจะเป็นแบบมีประหลอดนะพี่ๆนะเห็นไหม ผมไม่ทราบว่าสร้างปีไหนนะพี่ๆนะดูฮะนี่ ดูฮะนี่ นะครับรูปถ่ายหรือว่ารูปถ่ายหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะพี่ๆนะอ้าววันนี้ก็มีพระมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็กราบขอบคุณทุกพี่ๆทุกท่านนะที่สละเวลาเข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับที่ขาดไม่ได้ก็ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะไว้โอกาสหน้าเราจะค่อยมาพบเจอกันใหม่นะครับนะฝากกดติดตามนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ พี่ๆหลายท่านนะครับนะเออก็กราบคุณอย่างสูงนะครับนะในมิตรไมตรีที่มีให้ผมได้ดีเสมอมานะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ